ปัจจุบันนี้นะฮะมาเยี่ยมพี่น้องที่นี่ ความจริงแล้วเนี่ย จะว่าพระเจ้านำพาจะใช่ จะว่าบังเอิญมันก็จริง <laughs> เพราะว่าผมจำได้เมื่อตอนที่ พบกับอาจารย์บุญรัตน์บัวเย็นเมื่อเดือนมิถุนายนนะที่ที่ตึกสภาไปเยี่ยมท่านที่นั่น และท่านบอกว่าจะเดินทางมาที่วิสคอนซินประชุมของ American Baptist Convention ที่นั่น แล้วผมก็เออพอดีผมต้องไปแมดิสันพอดีใกล้ๆกันใช่ไหมงั้นก็ลองดูซิว่าจัดเวลาพบกันไหมใช่ไหมก็สุดท้ายก็ติดต่อประสานงานกัน เอาที่สมสุขนั่งรถไปเป็นเพื่อนด้วยขับไปกลับแปดชั่วโมง <laughs> ขับรถไปกลับแปดชั่วโมงกินข้าวกับอาจารย์บุญรัตน์ นะก็ พอกินข้าวกันเนี่ยท่านก็บอกว่า รู้สึกว่าท่านรู้สึกว่าอยากจะเห็นโบสถ์ไทยของเราชิคาโกเนี่ยมาเยี่ยมที่นี่ แล้วก็ดูซิว่าจะสามารถจัดอะไรกิจกรรมร่วมกันได้ไหม เพราะว่าท่านบอกว่า ปีหน้าเนี่ยท่านคงจะมาอยู่มาเที่ยวมามารับใช้หรือว่ามาเทศนานะฮะในอเมริกาก็ยินดีที่จะมาที่ชิคาโกถ้าหากว่าเรามีอะไรบางอย่างที่สามารถจัดร่วมกันได้นะผมเออก็เป็นสิ่งที่ดี ผมเข้าใจว่า เราทั้งหลายซึ่งเป็นคนไทยคนเอเชียหรืออะไรก็ตามนะพอย้าย บ้านมาอยู่ที่ต่างถิ่นต่างแดนนี่นะฮะมีใครกันมาทีเราก็ทำไมฮะ ดีใจใช่ไหมมีแขกมาใช่ไหมแล้วก็ต้อนรับขับสู้เต็มที่ ผมจึงคิดว่านั่นเป็นเหตุที่ท่านอาจารย์บุญรัตน์แนะนำว่าเราควรที่จะมีความผูกพันกันและกันมากยิ่งขึ้นเพราะในความเป็นจริงเราต้องยอมรับความจริงว่า ชิคาโกกับ แอล เอ มันไกลกันมาก <laughs> มันไกลกันมากขับรถสองวัน ใช่ไหมฮะบินก็สี่ชั่วโมง คนผมสี่คนจนตกเครื่องอยู่ที่ซานฟรานซิสโกมาไม่ได้ <laughs> มันมันมันไกลมากมากฉะนั้นจะพบกันตลอดเวลามันก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ฉะนั้นเป็นสิ่งที่ท่านฝากไว้ นะท่านฝากไว้เมื่อผมกลับมาที่ชิคาโกก็คุยกับกรรมการโบสถ์ของเรา บอกว่าเอ๊ะเราอาจจะเริ่มต้นด้วยปีนี้ด้วยการที่จัดเป็นทีม Senior Mission ออกมานะ Senior ดีกว่าคำว่าชราดีไหมทีม Senior เหมาะกว่าใช่ไหมเออเป็น Senior รู้สึกมันมีเอ่อเรียกว่านะเอ่อ มีความเก๋ไก๋กว่าใช่ไหมความเก๋ไก๋กว่านะฮะแล้วก็จัดทีมเป็น Senior Mission Team มาที่นี่ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่ วัตถุประสงค์ก็คือหนึ่งก็คือเยี่ยมของคริสตจักรอาจารย์กอล์ฟซึ่งอยู่ในเครือของลูเทรันซึ่งผมคอยดูแลอยู่นะฮะอีกประการหนึ่งก็คือว่ามีโอกาสมาพบกับพี่น้องที่นี่ แล้วก็ผมจะพบกับพี่น้องของคริสตจักรหลายคริสตจักรในวันพรุ่งนี้และวันศุกร์ด้วยนะฮะแล้วก็ ผมได้แนะนำพี่น้องทีมร่วมงานที่มาครั้งนี้นะฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า อยากจะคุยดูซิว่าจะเป็นไปได้มากแค่ไหนนะเพราะว่า ก่อนที่ผมมาครั้งนี้ ความจริงเพิ่งกลับมาจากเมืองไทยเมื่อวันพุธที่แล้ว นะกลับมาแล้วก็ มีประชุมที่กรุงเทพและที่มาเลแต่ว่าทางเลขาของสภาเรียกตัวไปร่วมงานเปิดของสมัชชา แปดสิบ ปีใช่ไหมที่เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะฮะก็ไปพบกับอาจารย์บุญรัตน์ครั้งหนึ่ง ก็ เสร็จแล้วก็หลังจากเลือกตั้งผ่านไปนะฮะผมก็กลับไปเยี่ยมท่านอีกครั้งหนึ่งนะที่ที่ออฟฟิศของท่านเขาเหนื่อยละ เหนื่อยแล้วก็ไม่สบายด้วยเรารู้ใช่ไหมเขาเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมเข้าโรงพยาบาลอ่าแต่ออกมาแล้ว
ค่ะ เข้าโรงพยาบาล ฮะ
ออกมา
จัน
ออกมาจากโรงพยาบาลนะฮะก็คุยกันมากขึ้นว่าเอ๊ะจะทำยังไงที่ คุยกันตั้งแต่เดือนมิถุนาว่าจะพบกันยังไงในปีหน้าเนี่ยท่านฝากถามมาอีกแล้วโอเคนะฮะผมจึงคิดว่า วันนี้เรามาลองนั่งคิดคิดดูกันไหมว่า โบสถ์ที่ชิคาโก กับโบสถ์ที่ แอล เอ ที่นี่หรือโบสถ์ที่ซานโฮเซ นะ จะพบกัน ทำอะไรบางอย่างได้หรือไม่ในปีหน้านะฮะนั้นคำถามที่หนึ่งนะครับคำถามที่สองก็คือว่า ในนามของโบสถ์ที่เซนต์พอลไทยเนี่ยปีหน้าเราจะมีการฉลองครบรอบสามสิบปี ในส่วนของโบสถ์ไทยของเรานะฮะเพราะโบสถ์ไทยของเราเนี่ยตั้งมาสามสิบปีหนึ่งเก้าแปดห้าก่อนผมมาอเมริกา <laughs> ผมมาอเมริกาปีแปดเก้า หลายคนที่
เจ้าไม่เกิด
ที่นี่ ยังไม่อยู่เลย <laughs> หนึ่งเก้าแปดห้านะพี่สุขมาประมาณแปดหกไหม แปดหกแปดเจ็ดไหม
ปีเสือ
ที่โบสถ์ที่นั่น รู้สึกเป็นคนอื่นที่อยู่หนึ่งเก้าแปดห้ามาไหมพี่สิรีใช่ไหมที่เป็นพยาบาล
อ่าเริ่มเริ่มแปดสี่
แปดสี่ใช่ไหม
เราเริ่มแต่จดทะเบียนนะฮะแปดห้า
ฮะ จนที่แปดห้าครับฮะปีหน้าเราจึงครบรอบสามสิบปีในส่วนของโบสถ์ไทยของเราซึ่งเป็นเวลาที่ยาว ถ้ามองจริงๆนะฮะหนึ่งชั่วอายุคนใช่ไหม หนึ่งชั่วอายุคนที่ วัยที่จบแล้วก็วัยทำงาน แล้วก็วัยที่เข้าสู่ซีเนียร์หนึ่งชั่วอายุคนสามสิบปี
ดรชาติ
เป็นวัยที่ เรามองย้อนหลังได้ว่าเห็นถึงพระคุณของพระเจ้ามีมากแค่ไหน
เขาเรียกดรชาติ เรียน ที่เพนซิล
นะฮะฉะนั้น
ระยะหลังนะ
ไม่ทราบว่าปีหน้านะฮะเราจะสามารถส่งทีมจากที่ไทยเพรสไบเทรียนที่หนึ่งไปร่วม
นกนั่นเหรอ
งานกับโบสถ์ของเราได้หรือไม่ นะฮะผมคิดว่าอยากจะให้สิ่งนี้ฝากไว้กับอาจารย์สมพงศ์นะฮะดูซิว่าท่านจะคุยในในคณะ session ของท่านได้หรือไม่แล้วก็ดูซิว่าเราจะประสานงานกันอย่างไร นะประการที่สอง อาจารย์บุญรัตน์ก็ฝาก confirm มาแน่นอนว่าปีหน้าท่านมาอเมริกาแน่นอน นะฮะ แล้วก็ทางโบสถ์ไทยเราเพิ่งประชุมเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วเราก็ confirm แน่นอนว่าเราเชิญอาจารย์บุญรัตน์มาเทศนา ในช่วง Fall Retreat ของที่โบสถ์ของเรา นะตอนนี้อยู่ที่ว่าเราจะจัดโปรแกรมให้มัน
รีพีท จัดรีพีท
ลงตัวยังไง
บอกให้อาจารย์
ที่ท่านมาครั้งเดียวใช่ไหมฮะก็มาได้หลายที่
อ่า อ่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดมาหลายครั้งมันก็เหนื่อยเหมือนกัน <laughs> ใช่ไหมฮะถ้าว่ามาครั้งเดียวเนี่ย จะมาที่ชิคาโกก่อนแล้วไป แอล เอ หรือไป แอล ก่อนไปชิคาโกผมคิดว่าจะประสานกันได้ นะฮะซึ่งท่านก็ ผมคิดว่า ยังไฟแรงอ่ะพูดง่าย <laughs> ยังไฟแรงนะฮะ ครับนั่นเป็นสิ่งที่ผมอยากจะ ให้เราใคร่ครวญดู นะฮะ ในส่วนของ คริสตจักรของที่ที่ชิคาโกกับที่ ไทยเพรสบิเทเรียนเนี่ยเรามองดูจากประวัติของคริสตจักร ผมคิดว่าเราคงสามารถลากกลับมาที่พระคำของพระเจ้าตอนหนึ่งได้ แม้เราบอกว่า ประวัติของเพรสไบทีเรียนเกิดขึ้นในศตวรรษที่สิบหกใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะลูเทอรันเกิดขึ้นในศตวรรษที่สิบหกไล่ๆกัน นะไล่ๆกันการเป็นรูปศาสนาซึ่งเราเพิ่งฉลองไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไหมสามสิบตุลาคมใช่ไหม ซึ่งเป็นการที่ลูเทอร์เริ่มปฏิรูปศาสนา หลังจากนั้นแล้วก็แคลวินนะฮะหลังจากนั้นก็ทำไมฮะ สวิงลี่ก็ทำตามต่อมาเรื่อยๆโอเคมีพระธรรมของพระเจ้าตอนหนึ่ง ที่ผมคิดว่ามันจะ relate กับคริสตจักรของเราได้ที่นี่ ผมอยากให้ฟังนะฮะดูซิว่าเราคิดยังไง เป็นงานเขียนของอาจารย์เปาโล ถึงคริสเตียนที่เมืองเอเฟซัส อาจารย์เปาโลกล่าวว่า ท่านได้ถูกประดิษฐานหมายถึงคริสเตียนทุกคนนะคริสเตียนทุกคนถูกประดิษฐานบนพวกอัครทูตและพวกผู้เผยพระวจนะ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นศิลามูลเอก ในพระองค์นั้นทุกส่วนของโครงร่างต่อกันสนิทและเจริญขึ้นเป็นวิหารอันบริสุทธิ์ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในพระองค์นั้นท่านก็ถูกก่อขึ้นให้เป็นที่สถิตของพระเจ้าในฝ่ายวิญญาณ ผมอ่านครั้งนั้นข้อแรกนะฮะ ท่านหมายถึงเราทุกคนถูกประดิษฐานขึ้นบนรากแห่งพวกอัครทูตและพวกผู้เผยพระวจนะ ความเชื่อของคริสเตียนทุกคนเนี่ยอยู่บนรากฐาน นะฮะรากฐานที่มาจากคริสตจักรสากล นะ จุดหนึ่งของคริสตจักรของเราที่เป็นคริสตจักรนิกายไม่ว่าจะเป็นลูเทอรันเพรสไบทีเรียนเมธอดิสต์แองกลิกันแคทอลิกหรืออะไรก็ตามนะนิกายเนี่ย เราลากประวัติศาสตร์ของเรากลับไปได้ ใช่ไหมเราลากประวัติศาสตร์ของเรากลับไปถึงไหนฮะ กลับไปถึงสมัยของพระเยซูคริสต์เจ้าได้ อันนี้คือสิ่งที่ มีคุณค่ามากที่สุดของชีวิตในความเชื่อของเราเพราะว่า พระคัมภีร์กำลังบอกว่าเราไม่อยู่ที่นี่ตัวคนเดียว เราไม่อยู่ที่โดดเดี่ยว เราไม่อยู่อย่างโดดเดี่ยวอะไรแต่เราอยู่อย่าง เป็นกระบวนการที่เราลากกลับไป สองพัน ปีถึงยุคของอัครทูตผู้ที่ฟังผู้ที่อยู่ กินข้าวร่วมกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผมคิดว่าความเชื่อของเรา ในคริสตจักรของเรามีคุณค่าที่นี่ และสิ่งนี้เองคริสตจักรตั้งแต่ยุคอัครทูตประกาศเผยแพร่ศาสนานะฮะ ออกจากเยรูซาเล็มใช่ไหมฮะ ไปไหนฮะยูเดียใช่ไหมสมาเรียแล้วก็ สุดปลายแผ่นดินโลกในความหมายของพวกเขาก็คือว่าอาณาจักรโรม อาณาจักรโรมคือสุดปลายแผ่นดินโลกเพราะสมัยนั้นยังรู้ประเทศจีนอยู่ไหนยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าอินเดียอยู่ไหนยังไม่ทราบนะฮะ สุดปลายแผ่นดินโลกก็คือว่าอาณาจักรโรม และอาณาจักรโรมก็เป็นคริสเตียนขึ้นมา ใช่ไหมครับจากการที่คอนสแตนตินกลับใจนะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นโอเค หลังจากนั้นแล้วการสงครามเกิดขึ้นในยุโรปเราทราบดีประเทศไหนแพ้สงครามก็ทำไมฮะก็กลายเป็นคริสเตียนโดยปริยาย ใช่ไหมเราทราบในประวัติศาสตร์นะฮะเมื่อโรมลุกทัพไปตีเมืองใครแพ้ก็เป็นคริสเตียนไป เหตุนี้ ประมาณปีหนึ่งพันทั้งอาณาทั้งยุโรปเป็นคริสเตียนหมดแล้ว นะทั้งยุโรปเป็นคริสเตียนแต่พอในศตวรรษที่สิบหกเนี่ย การปฏิรูปเกิดขึ้นลูเทอร์สวิงลีมองว่าคริสตจักรจะต้องวางอยู่บนรากฐานของพระคำของพระเจ้า มากกว่าคำสอนตกทอด มาจากคนนั้นว่าอย่างนั้นคนนี้ว่าอย่างนั้นคนนั้นว่าอย่างนู้นไม่ใช่ต้องกลับมาที่พระคัมภีร์ นะและลูเทอร์แคลวินสวิงลียืนยันในสิ่งที่บอกว่าพระคัมภีร์เท่านั้นซึ่งเป็นหลักประกัน สำหรับการดำเนินชีวิตของคริสเตียนทุกคน และสิ่งนี้ ความเป็นเพรสไบทีเรียนความเป็นลูเทอรันความเป็นแองกลิกันที่เกิดขึ้นมา ที่เกิดขึ้นมาและทำไมฮะข่าวประเสริฐแพร่ออกจาก ยุโรปมาที่บ้านของเราใช่ไหม นะผมไม่ทราบว่าใครมี Facebook ไหมผมเพิ่งเพิ่งเล่น Facebook เมื่อสี่ที่แล้วเองโอเค มีใช่ไหมโอเค ผมเพิ่ง ผมอ่านให้ฟังได้ไหมฮะว่าเป็นยังไง ผมเพิ่งเล่น Facebook เพราะว่า มีวัตถุประสงค์อย่างเดียว คือต้องการโพสต์วิชาการ ให้บรรดาลูกศิษย์ที่เมืองไทยหรือใครก็ตามอ่านแล้วก็จะมีปัญญามากขึ้น นี่คือเหตุผลเดียวที่ผมเล่น Facebook ผมโพสต์สิ่งนี้ Facebook นะครับ เมื่อวัน เมื่อคืนใช่ไหม เห็นถึงความเชื่อ ความเชื่อที่ส่งต่อต่อมาจากคนรุ่นเก่าๆมานะฮะเป็นสิ่งที่เราสามารถแตะได้ สัมผัสได้มันใกล้ตัวเรากว่า ใช่ไหม มันใกล้ตัวเรามากกว่าที่จะพูดถึงสิ่งที่ไกลไกลตัวเกินไปเพราะว่าข่าวประเสริฐ ใช่มาจากที่ไกล แต่สุดท้ายลงมานะฮะมาใกล้ตัวของเรามากๆทีเดียว เห็นถึงมิชชันนารีเก่าแก่ของประเทศไทยอย่าง พ่อหลวงแม็กแดเนียลใช่ไหมแม็กกิวลีใช่ไหม
แม่กิวลี
แม็กกิวลีใช่ไหมทำไมฮะ มาอยู่ที่เมืองไทย แล้วทำไมฮะ เพื่อคนไทยจะได้ยินข่าวประเสริฐ นะฮะ แม้ว่าทำไมตัวต้องตายก็ยังฝังอยู่ที่เมืองไทยใช่ป่ะ แม็กกิวลีฝังที่เมืองไทยนะเป็นฝรั่งฝังที่เมืองไทยเออมาคิดดูผมไม่รู้ว่าอนาคตอาจารย์บิวเราจะฝังเมืองไทยก่อนเราไม่รู้
คิดว่าอยู่
อาจารย์บิวจะคือสี่ห้าสิบปีใช่ไหม
คิดว่าอยู่ค่ะ
ห้าสิบปีผมกินข้าวกับเขาเมื่อวัน
ซื้อบ้านละ
แกยังอยู่เมืองไทยแกไม่มากลับ
อ่ะอยู่
อ่าถูกต้องอ่า
มาไทย
ซื้อบ้านแล้ว
ใช่บ้านเขาใหญ่มากผมเคยกินข้าวที่บ้านเขามาเมื่อสองปีที่แล้ว ก็ก็แต่เขาคิดเขาล้มอ่ะ
ขาเจ้า
อ่าเขาล้มอ่าเขา
ขาเจ็บละ
ก็คิดว่าเอ๊ะ คนเหล่านั้นมาจากที่ไกล
ผมนึกว่าเขากลับมาในไทย
ไกล
ไม่มา
มาอยู่ใกล้ตัวของเรา ข่าวประเสริฐเรื่องของความเชื่อไกลแต่มาถึงใกล้ตัวของเราผมจึงโพสต์บอกว่าอะไรฮะให้เราเป็นไปได้ไหมคริสเตียนของเรานะโอเคลองดูที่นี่นะฮะ ผมไม่ทราบว่าจะ นอกเรื่องเปล่านะแต่ลองดู ผมพยายามแนะนำคริสเตียน แนะนำสมาชิกของผม แนะนำลูกศิษย์ของผม ให้มองดูบุคคลที่เติบโตในความเชื่อและสร้างเสริมเราในความเชื่อ ที่ใกล้ตัวของเราที่เป็นบุคคลที่เราสามารถทำไมฮะยกย่องเชิดชูได้ มากกว่าไปการมองบุคคลที่อยู่ไกลตัวเกินไป บ่อยครั้งเราอ่านพระคัมภีร์เนี่ยหรือเราฟังเทศนาเนี่ยเรามักถูกคนบอกว่าเราต้องมีความเชื่ออย่างอับราฮัมใช่ป่ะ ใช่ไหมอับราฮัมความเชื่อดีอย่างนู้นอย่างนี้แต่ผมตั้งคำถาม นะอ่านที่ Facebook ได้นะผมบอกงี้ว่า นะฮะผมบอกงี้ว่าประวัติศาสตร์คริสตจักรไทยที่อ่านในเฟซอ่านได้นะฮะประวัติศาสตร์คริสตจักรไทยจารึกของบรรพชนแห่งความเชื่อชาวไทย อย่างหนานชัยและน้อยสุริยะที่ตายในความเชื่อเมื่อร้อยกว่าปีที่ผ่านมานี่เอง นะฮะเรื่องของอับราฮัมเป็นเรื่องพันพันปีเราไม่รู้เลยคือใครใช่ไหมแต่น้อยสุริยะหนานชัยสุริยะเรารู้คือใคร มันใกล้ตัวเราใช่ไหมฮะเราเช็คประวัติได้นะฮะโอเค นะแล้วพูดถึงเรื่องของการที่ท่านเสียชีวิตอย่างไรนะฮะผมถามว่า เราทำไม นะเรามองดูถึงว่านักผู้รับใช้ของพระเจ้าหลายหลายคนนะฮะที่นี่ เราควรยกย่องบุคคลเช่นหนานชัยน้อยสุริยะอาจารย์สุพงษ์น้อยอาจารย์พงษ์อัคพินหรือใกล้ตัวมากขึ้น อย่างอาจารย์จรุนวิชัยดิษฐ์ ซึ่งท่านเสียไปไม่นานใช่ไหม โอเคนะหรืออาจารย์ทองคำพันธุพงศ์ เพิ่งเสียไปไม่นานนะฮะอาจารย์วิชินวัฒกิจเจริญ ก็เสียไปไม่นาน นะฮะ อาจารย์ใครลาลูเกียยังอยู่นะฮะหรือผู้ปกครองวิบูลย์เชาชูเวชอาจารย์กมลอายประทีปอาจารย์ประกายนนทวาสี นะฮะหรือใครแม้แต่อาจารย์อำนวยทัพพิงแขยังอยู่ หรือแม้แต่ผู้ปกครองวิบูลย์ ยังอยู่ บุคคลที่เขาทำไมฮะส่งต่อความเชื่อ เห็นไหมจากไกลมิชชันนารีส่งเข้ามา ส่งเข้ามาถึงเรา เราร่วมกันก่อตั้งความเชื่อของคริสตจักรขึ้นมา และบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลรุ่นแรกแรก ใช่ไหมรุ่นแรกแรกของคริสตจักร ที่ก่อตั้ง เราเองเป็นรุ่นลูกหลาน ใช่ไหมฮะที่รับความเชื่อ ที่ส่งต่อมาจากเขาและเขารับมาจากมิชชันนารีและมิชชันนารีรับมาจากไหนฮะย้อนกลับไปถึงบุคคลที่อยู่ร่วมโต๊ะเสวยกับองค์พระเยซูเจ้า นี่คือความเชื่อของเรา ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ระหว่างเรากับพระเจ้าวันนี้ แต่มันมีประวัติศาสตร์ที่เราภูมิใจได้ สองพัน ปี นะคริสตจักรลูเทอรันกับเพรสไบเทเรียน เป็นคริสตจักรที่ในอดีตเนี่ยทะเลาะกัน เราทราบดี คริสตจักรลูเทอรันกับคาทอลิกในอดีตทะเลาะกัน <laughs> ใช่ไหมทะเลาะกันถึงขั้นที่ว่าอะไรฮะสมัยก่อนร้อยกว่าปีนะฮะถ้าลูเทอรันเดินอยู่ฝั่งนี้นะฮะ คาทอลิกฝั่งนู้นมันก็จะทำไมเย่เย่เย่ ด่ากันถึงขั้นนั้นนะฮะ เหตุการณ์นั้นจบไปละ จบไปละคริสตจักรเปลี่ยนมากขึ้นปัจจุบันคริสตจักรคาทอลิกกับลูเทอรันเข้าใจกันมากขึ้น ยอมรับความผิดร่วมกัน นะยอมรับความผิดที่ลูเทอร์ประณามเขา คาทอลิกประณามลูเทอร์ยอมรับความผิดในอดีต แต่ในปัจจุบันทั้งสองคริสตจักรจับมือกัน นะในอดีตคริสตจักรของ ลูเทอรันกับเพรสไบเทเรียนทะเลาะกันเรื่องอะไรฮะ ศีลมหาสนิทสมพงษ์แบบว่าไม่รับ ไม่ถูกนี้จะให้ประกอบพิธีศีลมหาสนิทใช่ไหม ลูเทอรันก็ไม่อนุญาตกัน ถ้าเกิดใครไม่ ordain นะเราไม่อนุญาตเหมือนกันนะไม่ใช่เพียงแค่ของเพรสไบเทเรียนนะก็เราถือว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดงั้นจะต้องคนคนที่รับการสถาปนาถึงจะประกอบพิธีศีลได้นะฮะ ในอดีต ลูเทอร์ นั่งคุย นะกับซวิงลี เพื่อที่จะหาทางให้คริสตจักรสายของซวิงลีรีฟอร์มหรือเพรสไบเทเรียนเนี่ยเข้ากับลูเทอรันได้ยังไง เพื่อที่จะผนึกกำลังกัน ไม่แตกในศตวรรษที่สิบหกนะฮะ เขาร่างขึ้นมาสิบห้าข้อ สิบห้าข้อสิบสี่ข้อผ่านหมด ข้อที่สิบห้าเนี่ยไม่ผ่าน พิธี มหาสนิท ทะเลาะกันฮะ แคลวินกับซวิงลีทะเลาะกัน นะฮะ โอเคเราคุณยกได้ เพราะว่า ต่างฝ่ายต่างยึดเห็นความคิดของตัวเองนะ นะฮะ ลูเทอร์บอกว่าพระคัมภีร์บอกว่านี้เป็นพระกายของฉันใช่ไหมพระกายของพระเยซูคริสต์เจ้าใช่ไหมก็ stick อยู่กับว่านี่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์ แคลวินบอกว่าซึ่งบอกว่าทำสิ่งนี้เพื่อเป็นที่ระลึกถึงเราก็เน้นแต่เรื่องของที่ระลึกถึงเรา ฝ่ายหนึ่งเน้นส่วนหนึ่งฝ่ายนี้เน้นส่วนนี้ จึงไม่สามารถร่วมกันได้ แต่ขอบคุณพระเจ้า ปัจจุบันนี้สิ่งนี้ข้ามไปแล้ว ข้ามไป ผมเริ่มทำงานกับสภา อี แอล ซี เอ สภาซึ่งเหมือนกับเป็นสภาพี่น้องกับเอ่อ เอ่อ Presbyterian และ พี ซี ยู เอส เอ ใช่ไหมที่สังกัดที่นี่ช่วงใกล้ใกล้ชิดมากหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ผมก็จะเราคงรู้สิ่งนี้ประวัติศาสตร์ของสภา พี ซี ยู เอส เอ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สภา พี ซี ยู เอส เอ นะฮะ สภา อี แอล ซี เอ เริ่มก่อน เรา เรา ลงมติ ความร่วมมือ อี แอล ซี เอ กับ พี ซี ยู เอส เอ ก็คือ ร่วมพันธกิจด้วยกันได้หมายความว่าถ้าหากว่ายกตัวอย่างง่ายๆนะฮะถ้าผมในฐานะของที่เป็น Director คนเอเชียต้องการเปิดงานไทยแห่งหนึ่ง นะที่รัฐหนึ่งนะฮะแต่ขาดผู้รับใช้ลูเทรน นะฮะ ผมสามารถมาหาทาง Presbyterian ได้ขอนักเทศน์คนหนึ่งที่เป็น Presbyterian เปิดงานให้กับคณะลูเทรนได้ โดยที่ Presbyterian ไม่ต้องย้ายสมาชิกภาพนะฮะไปเป็นลูเทรน ยังคงเป็น Presbyterian แต่รับใช้ในลูเทรน เหมือนกันถ้าเกิดโบสถ์ Presbyterian โบสถ์หนึ่งขาดผู้รับใช้ขึ้นมายกตัวอย่างง่ายๆนะฮะก็ติดต่อลูเทรนขอส่งนักเทศน์คนหนึ่งมาทำงานที่โบสถ์ของ Presbyterian ได้ เห็นไหม เราเห็นว่า ข่าวประเสริฐมันเป็นข่าวประเสริฐจริงๆใช่ไหม ใช่ไหมไม่ผูกติดอยู่กับกรอบที่เคยมีมาในอดีตการอย่างไร นะฮะ ฉะนั้นผมจึงอยากจะหนุนใจพี่น้องในที่นี้ในบ่ายวันนี้นะฮะให้มองภาพของคริสตจักรเป็นครอบครัว ชุมชนแห่งความเชื่อ นะชุมชนแห่งความเชื่อเริ่มต้นตั้งแต่สมัยของพระเยซูคริสต์เจ้า นะผู้ที่นั่งโต๊ะเสวยกับบรรดาอัครทูตของพระองค์ นะฮะและบุคคลเหล่านั้นได้ประกาศข่าวประเสริฐ ก่อตั้งคริสตจักรออกมาแพร่หลายมามาถึงยุโรปยุโรปมาถึง บ้านของเรา บ้านของเรา เราเห็นบุคคลต่างๆที่รับใช้พระเจ้าใกล้ตัวของเราเห็นถึงชีวิตของเขาเป็นชีวิตที่ดีงามอย่างไร และผมคิดว่า พระเจ้ากำลังเรียกร้องเราที่นี่ค่ะ มีส่วนในการ ประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์เจ้า ให้ข่าวประเสริฐเป็นข่าวประเสริฐจริงๆนะที่ไม่ต้องติดอยู่กับกรอบอะไรมากจนเกินไปเพื่อที่ข่าวประเสริฐของพระเจ้านั้นจะถึงกับคนทุกคนได้ ครับ ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับก่อนที่เราจะคุยอะไรกันต่อไปดีนะฮะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณที่พระเจ้าทรงเมตตาให้กับเราทั้งหลายซึ่งเป็นลูกของพระองค์ เราขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาต่อ วันเวลาของเราอยู่เบื้องหน้าที่พระเจ้าจะทรงนำเราต่อกันต่อไป ไม่ว่าเราอยู่ที่ชิคาโกก็ดีหรืออยู่ที่ แอล เอ หรืออยู่ที่ใดก็ตาม เราทุกคนต่างมีส่วนในพันธกิจมีส่วนในข่าวประเสริฐที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ ขอพระเจ้าทรงโปรดเสริมสร้างพี่น้องที่คริสตจักรที่หนึ่งเพรสไบเทอร์แห่งนี้ที่จำเริญขึ้นในพระคุณความรักมีกำลังในการรับใช้พระองค์เจ้าด้วยความชื่นชมยินดีแม้ว่าหลายท่านอยู่ที่นี่เป็นเวลาที่ จะมีความชราก็ตามเดี๋ยวขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าพระสัญญาของพระองค์เจ้าบอกชัดเจนผู้ที่วางใจในพระองค์เจ้านั้นเขารับกำลังจากพระองค์เจ้าอย่างไม่รู้สิ้น อวยพรต่อพี่น้องที่